โอ้โห เป็นขบวนกองยาวของรถสปอร์ตมาริมา
สวัสดีค่ะ
โอ้โห วันนี้จัดหนักจัดใหญ่จริงๆ
จัดหนักจัดเต็มจัดหนักจัดใหญ่มาก
โอ้โหไหน
แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้
ยังมีอีก
ยังมีอีกยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ
อันนี้แค่เป็นซีนเปิดตัวมารายงานตัว
ใช่
ครับผมเป็นไงบ้างครับมาริมาพกความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์วันนี้ครับ
100%ค่ะ
เต็ม 100%
เต็ม 100%เลย
โอ้โห สุดยอดจริงๆ
ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์อีกค่ะ
มีเซอร์ไพรส์อีก
มีเซอร์ไพรส์อีก
ใกล้มาหรือยัง
มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอดูเซอร์ไพรส์กัน เดี๋ยวรอดูเซอร์ไพรส์กันด้านนี้